Bangkok Gossip กระซิบ
ผมนุ่มสรวยเงาวาว <laughs> สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาในรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะผม พาคุณผู้ชมอยู่ที่ไบเทคบางนาเนี่ยนะผมเพราะวันนี้มีงาน Asian Beauty นั่นเองนะผมซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะผมพันนิพา Hair Nails Beauty Wellness นะครับผมมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทรนด์ของแฟชั่นผมนั่นเองนะฮะว่าจะทำยังไงให้ผมนะครับผมเข้ากับรูปหน้าของเราสวยงามได้แบบนี้นั่นเองนะดูสิครับมาเนี่ยโหดูแลผมมาอย่างดีนะครับ โอ้ย
ทำอะไรอะคะทำอะไรอะคะ
โอ้ย โอ้ยอ้าว ผมผมหายไปแล้วอะโอ้ อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตแฟชั่นผมกันดีกว่าครับไปเลยครับ ผมหาย
โอ้ยไอเราเราก็นึกว่าพิธีกรของเราวันนี้พี่เรนไปเอาผมผีที่ไหนมาใส่เล่นล่ะเนี่ย ที่แท้ก็เป็นผมจริงจากเซเลบในงานนี่เองส่วนงานในวันนี้นะแล้วเขามาสาธิตกันบนเวทีกันเลยจ้าว่าเทรนด์ไหนและกำลังมาและเทรนด์ไหนและที่ควรขุดหลุมฝังในช่วงซัมเมอร์นี้อ่าเราไปฟังแม่งานนี้เรามาจอแจ๊เทคนิคสะบัดบ๊อบเชิดเชิดกันก่อนเลยจ้ะคุณ
เราต้องปรับใบหน้าของเราให้เป็น oval หรือว่ารูปไข่สวยที่สุดแล้ว
ครับผม
นอกจากจะไปทำโบท็อกซ์โบท็อกซ์อะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งต้องดูสีผิวของคุณว่าสีนี้ทำแล้วโอ้โหดูหนุ่มเลย
ปกติถ้าคนรักผมเนี่ยต้องแบบสะบัดยังไงพร้อมๆกับนางแบบของเราเลยได้ไหมฮะ
ต้องแบบ ต้องจับ beautiful beautiful
โอ้โหแล้วสำเนียงเนี้ยแบบ beautiful
beautiful beautiful
คราวนี้เราหันมาหาลูกสาวแม่งานใหญ่กันบ้างเถอะ
ชื่องานอะไรครับ
ค่ะสถาบันพนิพา Hair Nails Beauty Wellness วันนี้นะคะได้รับเชิญมาพูดเกี่ยวกับสีผมที่เหมาะกับผิวแล้วก็ทรงผมที่เหมาะกับรูปหน้า
สวยมากเลยครับคุณบิ่มครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากๆเลยนะฮะไม่ทราบว่าคุณบิ่ม รักผมไหมครับ
ผมผมของปิ่มเองเนี่ยรักมากค่ะ
อ๋อ แม่แหคุณผู้ชมครับพอหอมปากหอมคอกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะผมเรามาหาเหาบนหัวของศิลปินกันต่อดีกว่าพักสักครู่เดียวครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาช่วงนี้เราขอมาคลำหาเจ้าของผมปริศนาที่พิธีกรของเรานะแอบเนียนประหนึ่งว่าเป็นเส้นผมแท้ๆของตัวเองกันเถอะดูสิว่านางน่ะจะสวยแค่ไหนแล้วมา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 
เดินมาแต่ไกลนี่เห็นคุณพลอยวับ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 สวยมาก
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
คุณพลอยครับคุณพลอย รักผมไหมครับ
รักเลยค่ะรักเลยค่ะ
โอ้ยช่างมันโหนกหน้าอะไรเบอร์นั้นจ้า
วันนี้คุณเอ๋ก็ดูดูน่ารักดูดูกระชากไปสุดๆเลยนะครับคุณเอ๋ครับ คุณเอ๋รักผมไหมครับ
เอาจริงเหรอ มันไม่เกี่ยวกับงานเลยนะ
เคยเป็นเหาไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย ก็น่าจะเคยนะ
ใช่ไหม
โอ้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 ละครับแซวเล่นนะ แล้วคุณเอ๋ตัวจริงละออกจะผมสรวยสุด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 
โอ้ไม่เจอพี่นุชนาน ไม่ทราบว่าโอ้โหผมสั้นอย่างนี้นี่คือตัดเพราะว่าเป็นเหาเป็นเหาหรือว่าอะไรหรือเปล่าครับ
เพิ่งรักษาหาย มันไม่เป็นเหาแต่ว่าสิวขึ้นหัว
สิวขึ้นหัว
ประมาณสี่เม็ดแล้ว
วันนี้เราจิกกัดกันแบบไตไปบนหัวเงี้ยถือเป็นเรื่องราวดีๆ ยามบ่ายหนุกหนานสำราญพี่น้องชาวไฮโซแซวกันขำๆน้ำหมากย้อยเนื้อพี่น้องเนื้อ
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ